สวัสดีครับ มาติดตามความคืบหน้าจุลินทรีย์จาวปลวกครับ แบบก้อนของเรานะครับ แบบแห้งนะ นี่เพื่อนๆเชื้อจุลินทรีย์เดิน เยอะนะครับ เพื่อนๆดูไอน้ำนี่ฮะนี่ไอน้ำตอนนี้หน้าหนาวนะเพื่อนเนาะ ก็ยังมีไอร้อนออกมานะครับ โอ้ จับตัวแน่นมากครับ นี่ฮะ และที่สำคัญเพื่อน ก้อนพวกนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับ นี่ฮะแห้งแล้วนะ ก็ จะใช้ได้แล้วนะครับใกล้ใช้ได้แล้ว ดูด้านล่างที่เพื่อนๆเดินดีไหมนะ ด้านล่างนี้สัมผัสอากาศน้อยนะครับ เห็นไหมก็จะเดินไม่ดีเหมือนข้างบนเห็นไหมฮะเพื่อนๆดู นี่ครับด้านล่างๆเห็นไหมครับมีเดินอยู่นะแต่ว่าเดินไม่ดีเท่ากัน นี่ดูสิครับ นี่ฮะมีเดินอยู่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับในนี้ก็จะมี จุลินทรีย์อยู่แล้วแหละนะครับ แห้งแล้วนะครับทีนี้หลังจากแห้งเนี่ยนะครับเราก็จะมาผึ่งลมนะครับเพื่อนๆพอผึ่งลมก็สามารถเอาไปขยายต่อได้เลยนะครับเราก็ไม่ต้องไปขุดจาวปลวกมาอีกนะเพื่อนเนาะนะครับ นี่ก็สามารถต่อเชื้อได้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วครับ มีเพื่อนๆหลายท่านสั่งเรามานะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะทยอยจัดส่งให้นะครับ โลนึงก็เยอะอยู่นะครับสามารถขยายได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดูติดตามความคืบหน้าของจุลินทรีย์จาวปลวกของเรานะครับสวัสดีครับ